เฮ้ยหาอะไรกินดีกว่าว่ะเออเอ้ยเอ้ย นี่ใครทำวะเนี่ย
<laughs> ฉันเอง น่ารักไหม
นี่เธออีกแล้วเหรอทำไมต้องเอาป้ายมาติดที่รถฉันด้วย
นี่ฉันอะตั้งใจทำป้ายเนี้ยมาติดไว้เพื่อนายเลยนะ เผื่อว่านายอะขับไปที่ไหนใช่ไหมเล่า นายเห็นป้ายเนี้ยนายก็จะได้รู้ไงว่าฉันอะยังรักนายอยู่นะ
หา
ถึงแม้ว่าแฟนเก่าของนายอะจะไม่รักนายแล้วแล้วก็ไปมีคนอื่น แต่นายก็ยังจะได้รู้ไงว่าฉันเนี่ยยังรักนายเสมอ
เธอนี่มัน
จริงๆอ่ะฉันทำไว้อีกหลายรูปเลยนะ เดี๋ยวฉันอ่ะแปะไว้ที่รถนายแล้ว เดี๋ยวฉันจะเอาไปแปะบันไดบ้านนายด้วย ห้องนอนด้วย ห้องน้ำด้วย แล้วก็ห้องครัวด้วย เวลานายอยู่ที่ไหนนายก็จะได้เห็นข้อความนี้แล้วก็คิดถึงฉันตลอดเลยไง
เอ้ยพอเลยนะอย่าเอาไปแปะที่ไหนอีกทั้งนั้น
ทำไมอ่ะ
แล้วอีกอย่างดึงป้ายของเธอออกจากรถฉันด้วย
นี่ถ้าทำแบบนั้นอ่ะนายก็จะลืมมาดิว่ายังมีฉันที่รักนายอยู่อ่ะ
โอ้ยฉันจะทำไงกับเธอดีวะเนี่ย
นี่ฉันขอรักนายได้ไหม
ไม่ได้เว้ย
เออ เออวาโล
เฮ้ยฉันหมดความอดทนกับเธอแล้วว่ะ ฉันพูดตรงๆเลยนะฉันยังไม่ได้ชอบเธออะเลิกยุ่งเลิกวุ่นวายกับชีวิตฉันสักทีเถอะตั้งแต่เธอมาทำอะไรแบบเนี้ยชีวิตฉันก็ไม่สงบสุขเลยว่ะ
แต่ที่ฉันทำไปเพราะว่าฉันชอบนายจริงๆนะ
ฉันได้ยินแล้วว่าเธอชอบฉันแล้วเธอได้ยินที่ฉันบอกไหมว่าฉันก็ไม่ได้ชอบเธอจริงๆเหมือนกัน
เออ วาโล
ถ้าอย่างนั้นขอเถอะนะเลิกยุ่งกับฉันได้แล้ว
ยังไงเธอก็ไม่รัก ยังไงเธอก็ไม่สนและมันไม่มีเหตุผลเมื่อ
แจกอั่งเปาเข้า wallet ฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบและอย่าลืมคอมเมนต์เบอร์ wallet ของทุกคนไว้ด้วยนะโอ้ยร้อนชะมัดเลยวันนี้วันอะไรวะเนี่ย เค้กงั้นเหรอ ฝีมือยายนั่นแน่เลยรู้ด้วยเนี่ยวันเกิดฉันออกมานะออกมาเดี๋ยวนี้เลย
อ่ะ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 ออกมาแล้วทำไม
เอาเฮ้ยไอ้แม็กแกอยู่บ้านฉันด้วยเหรอ
อ่ะเออ
แล้วแกเห็นยายนั่นไหมเขาซ่อนอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะยายนั่นได้ไหนวะ
ก็ยายเพียวไง
อ๋อสาวที่ชอบแกที่อยู่หน้าบ้านแกที่ไปออกทีวีอะนะ
คนนั้นแหละคนที่ทำให้คนอื่นรู้จักฉันทั้งหมู่บ้านฉันไปทำงานก็โดนคนแซวเดินไปตลาดนัดก็โดนคนแซวใหญ่คนที่ทำให้ฉันอับอายอ่ะ
ไม่เห็นจะน่าอายเลยว่าฉันว่าเธออะทำโคตรโรแมนติกนะเว้ยแต่ละอย่างที่เธอทำให้แกอะ แกช่วยดูความพยายามของเธอสิวะ นอกจากจะทำรูปติดบ้านติดรถติดอะไรให้แก เธอก็ยังจริงใจจริงจังกับแกมากๆ ถึงขั้นยอมไปประกาศออกทีวีให้คนอื่นรู้ด้วยซ้ำว่าตามจีบแกอยู่ แถมเธอก็ยังทุ่มเทโผล่มาจากตรงนั้นโผล่มาจากตรงนี้ ฉันว่าเธอก็น่ารักดีออกนะเว้ย
เฮ้ยน่ารักกับผีอะดิแกดูนี่เค้กบนโต๊ะนั่นน่ะก็มาทำเซอร์ไพรส์ฉันอีกอะ
เฮ้ยจะบ้าไอ้เค้กนั่นน่ะฉันซื้อมาให้แกมันเกิดแกนี่หว่า
เอ้าไม่ใช่ของยายนั่นเหรอ
เอออันนี้ไม่ใช่อันนี้ของฉัน
เออแปลกว่ะ
หึแปลกอะไรวะฉันก็ซื้อมาให้แกทุกปี
ไม่ฉันหมายถึงยายนั่นน่ะ
แปลกยังไงอะ
ก็ผ่านมาเป็นเดือนแล้วนะเว้ย ยายนั่นไม่มายุ่งวุ่นวายอะไรกับฉันเลยอะหลังจากวันนั้นที่ฉันด่าเธอไป
เอ้าไม่มาเป็นเดือนแล้วเหรอวะ
เออเออ
อ๋อแบบนี้หรือว่าเธอจะตัดใจจากแกไปแล้ววะ
อ๋อ เอองั้นก็ดีดิ
โอ้เสียดายนะเว้ยหน้าตาก็น่ารักแถมดูรักแกมากๆเลยอ่ะแต่แกไม่ชอบเธอนี่หว่าให้เธอไปเจอคนใหม่ที่ดีก็ดีแล้วแหละ
เออเอออืมใช่ ดีแล้วแหละ อืมแปลกจริงๆเลยว่ะหายไปไหนแล้ววะทุกทีเวลายืนอยู่ตรงนี้ต้องเห็นยายนั่นโผล่ตรงหน้าต่างทำมือลูบหัวใจให้แล้วแท้ๆเออเอ้ย นั่นมันยายนั่นนี่เออพาผู้ชายเข้าบ้านด้วยเออ หรือว่า จะมีแฟนใหม่แล้วงั้นเหรอ <laughs> ก็ดีสินะยายนั่นจะได้เลิกวุ่นวายกับเราจริงๆสักที <laughs> มีคนใหม่แล้วจริงๆเหรอวะเนี่ยเออ <laughs> เออต้องตามไปดูหน่อยแล้วไม่ได้หึงหรอกนะแค่อยากจะรู้เฉยๆว่ามีจริงหรือเปล่า
<laughs> เออขอบคุณนะคะคุณวูฟ
โอ้ยไม่เป็นไรเลยครับมันเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างกับหอยสังแค่ผมพาคุณเพียวไปกินข้าวไปกินหมูหันตัวแล้วเป็นหมื่นโอ้ยหมูมาจากออสเตรเลียคัดมาแต่หมูตัวดีๆเกรดดีๆไอหมูตัวที่พ่อครัวมาทำหมูหันให้พวกเรานะครับคุณเพียวรู้ไหม
เออยังไงเหรอคะ
ไอหมูตัวเนี้ยมันต้องเกิดมาจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีมากๆพอเกิดมาปุ๊บนี่คนเลี้ยงนี่ต้องเอาดอกบัวนะไปรองอ่ะให้หมูโดนดินไม่ได้เลยเพราะธาตุดินมันจะเข้าซึมเข้าไปในตัวหมู
อ๋อค่ะ
จากนั้นนะหมูตัวเนี้ยก็ต้องกินอาหารที่มีประโยชน์กินอาหารระดับจ้างเชฟจากโรงแรม5 ดาวมาทำให้กินทุกมื้อ
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับคุณเพียวเพราะงั้นหมูตัวเนี้ยมันถึงได้อร่อยหันออกมาทำเป็นหมูหันปุ๊บกรอบกินทีนี่กับโอ้ยอย่างกับสวรรค์
อ๋อค่ะก็ว่าทำไมมันแพงจังเนาะ
โอ้ยแพงอะไรล่ะครับจิ๊บจิ๊บนั่นนี่เงินเดือนคนขับรถผมนะเนี่ย
โอ้จริงเหรอคะ
จิ๊บจิ๊บนะครับอย่าคิดมากคุณเพียวถ้าเกิดว่าคราวหน้าคุณเพียวอยากกินอะไรอีกอ่ะ ที่ผมพาไปกินอีกนะครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันเนี้ยผมขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะครับต้องไปคุยงานธุรกิจหมื่นล้าน
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เอ้ยเออ
ไปก่อนนะครับคุณเบียวบ๊ายบายครับ
เฮ้ยรวยขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยคนบ้าอะไรรวยขนาดนั้นเออเออเออเอย
นี่ นี่นายมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
อะไร
นายนั่นแหละมาทำอะไรที่หน้าบ้านฉัน
เอาก็นี่มันที่สาธารณะไหมล่ะฉันก็เดินไปเดินมาฉันผิดด้วยเหรอ
แต่ว่าที่ตั้งกว้างทำไมมาเดินหน้าบ้านฉัน
นี่ อย่าหลงตัวเองไปหน่อยได้ไหมฉันไม่ได้จะมาแอบดูอะไรเธอกับผู้บ่าวเธอซะหน่อย
ฉันยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
เออ เออนั่นแหละฉันมาเดินเล่นเฉย
ถ้างั้นทีหลังอ่ะก็ช่วยเดินไกลๆบ้านฉันหน่อยนะ ฉันไม่อยากให้นายมาเดินใกล้ๆบ้านฉัน
ๆเอ้าทำไมอ่ะ
ก็ทีนายอ่ะ นายยังไม่อยากให้ฉันไปใกล้นายเลยนี่ เพราะฉะนั้นอ่ะ นายก็ไม่ต้องมาใกล้บ้านฉัน
เออเออแต่นี่มันทางเดินนะเว้ย
ถ้างั้นก็แล้วแต่นายแล้วกัน ฉันไม่ยุ่งกับนายแล้ว
<laughs> ใช่สิ มีผู้ชายรวยมาจีบแล้วนี่ถึงเลิกชอบฉันแล้วอ่ะ
ใช่ เขามาจีบฉัน แต่ฉันก็ยังไม่ได้ชอบเขาหรอก
<laughs> อ๋อ ยังไม่ได้ชอบเขาเหรอ
อืม พอดีอยู่ระหว่างตัดใจจากใครบางคนแต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
อ๋อ
เดี๋ยวก็ตัดขาดแล้วล่ะ
เออ เอยเออเออก็ดี ถ้าอย่างนั้นก็ ดูดีๆหน่อยละกันไอ้ผู้ชายที่มันรวยๆมันอดรวยมันรวยจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แถมอีกอย่างถ้ามันรวยจริงอ่ะไอ้พวกผู้ชายรวยๆมันอาจจะเจ้าชู้นิสัยไม่ดีก็ได้ดูดีๆแล้วกันนะนี่ไม่ได้เป็นห่วงอะไรหรอกนะแต่แค่แบบเห็นเป็นเพื่อนบ้านกันอะไรเงี้ย
อืม ขอบใจแล้วกันนะ แต่ว่าอยู่กับพวกผู้ชายพวกนั้นน่ะ ก็ยังดีกว่าอยู่กับผู้ชายที่ไร้หัวใจ
เออ หมายถึงใครกันเนี่ย
ก็หมายถึงคนที่ไร้หัวใจนั่นแหละ
เออหมายถึงฉันเหรอ
ก็บอกว่าหมายถึงคนที่ไร้หัวใจ
เออก็มันฉันใช่ไหมเล่าเฮ้ย ขอฝากทุกคนทั้งใน YouTube และแฟนเพจนะครับผมช่วยกันไปติดตามช่อง YouTube ใหม่ของผมด้วยชื่อช่องว่า FF The Series นะฮะหลังจากนี้หนัง Free Fire The Series จะไปลงที่ช่องนี้แล้วฝากทุกคนไปกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็ไปดูหนัง Free Fire สนุกๆที่ช่องนี้กันได้เลยครับ